ถ้าเราจะพูดถึงเรื่องของโรคหัวใจ เราสามารถแบ่งออกได้เป็น 4 ประเภทหลักๆ ง่ายๆนะครับ ประการที่ 1 คือโรคของเส้นเลือด ประการที่ 2 คือโรคของกล้ามเนื้อ ประการที่ 3 คือลิ้นหัวใจ และประการที่ 4 คือไฟฟ้าหัวใจ วันนี้เราจะลองพูดกันถึงเรื่องของเส้นเลือดหัวใจนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจง่ายๆ เพราะว่าโรคของเส้นเลือดหัวใจนั้นเป็นโรคที่มีความสำคัญทำให้ผู้ป่วยเสียชีวิตเกิดภาวะฉุกเฉินเฉียบพลัน อาการของเส้นเลือดหัวใจตีบหรือเส้นเลือดหัวใจอุดตันนั้น จะทำให้คนไข้มีอาการแน่นหน้าอกเหมือนนำของหนักมาทับร้าวไปแขนไปกราม จะปวดมาที่หัวไหล่หรือบ่าหรือแขนมีอาการหายใจไม่ออกนะครับและเหงื่อออกมาก ภาวะที่ว่านี้มีอันตรายสูง ถ้าเกิดหัวใจขาดเลือดเป็นระยะเวลา 5-10 นาที หัวใจอาจจะกำเริบถึงขนาดหยุดเต้นได้ จึงเป็นเหตุให้คนไข้ต้องรับการรักษาโดยด่วนนะครับ โดยทั่วไปอาการของโรคหัวใจหลอดเลือดนั้นเกิดจากมีคราบไขมันสะสมในหลอดเลือดของเรา คราบไขมันที่ว่านี้เราเรียกว่าไขมันร้ายหรือที่เรียกว่า LDL นะครับ โดยทั่วไปมนุษย์เราเนี่ยมีการสังเคราะห์ LDL ขึ้นมาตามธรรมชาติอยู่แล้ว แต่ถ้าหากว่าเรามีการสังเคราะห์มากเกิน ได้รับไขมันจากอาหารที่ทานมากเกินไป ไขมันเหล่านั้นก็จะอุดตัน สาเหตุที่ทำให้ภาวะเส้นเลือดหัวใจอุดตัน มีความเสี่ยงต่างๆ เกิดขึ้น เช่น ผู้ป่วยที่อายุมากขึ้น คนที่เป็นเบาหวาน คนที่มีภาวะไขมันในเลือดสูง สูบบุหรี่ด้วย มีความดันสูงด้วย หลอดเลือดจะเสื่อมและเสียหายได้ง่าย ทำให้มีการอุดตันของหลอดเลือดได้ง่าย เมื่อเกิดภาวะเส้นเลือดอุดตัน ลิ่มเลือดที่มาอุดตันนั้นจะทำให้กล้ามเนื้อหัวใจขาดเลือดไปเลี้ยง และทำให้เกิดภาวะหัวใจขาดเลือดตามมา เราจะต้องพบแพทย์และเข้ารับการรักษาโดยด่วน เพราะว่าในเวลาอันจำกัดนั้น หัวใจที่ขาดเลือดจะเต้นผิดจังหวะอย่างรุนแรงทำให้เรามีอาการหยุดหายใจหรือว่าหมดสติได้นะครับ